สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าของโรงแรมชาเทรียมกันห้องอาหารเช้าเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งเข้ามาปุ๊บก็แบบอาหารเรียงรายเยอะมาก เริ่มที่ซุ้มกลางค่ะ cold cut เบาๆผลไม้แล้วก็สลัดค่ะโซนนี้ก็คือแบบสาย healthy ถูกใจมาก ดิฉันไม่ค่ะไม่แตะเลย ต่อที่ซุ้มต่อไปคือโซนอาหารจีนซาลาเปาหนมจีบอยู่ตรงนี้ก็มีหมูปิ้งด้วยนะคะสไตล์หมูปิ้งแบบหวานๆแห้งๆอาหารไทยก็จะมีแบบก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา แล้วก็ข้าวต้มค่ะ เรื่องคือเยอะมากอาหารเช้าที่ทุกคนคุ้นเคยคือไข่ ต้มไข่ดาว poached egg scrambled egg มีหมด แล้วก็มีวัฟเฟิลที่ทำสดๆเลย สิ่งที่ฉันรักที่สุดก็คือมีนิวเทลล่าแยมเยอะมากขนมปังเพียบ สายเบาหวานแบบฉันถูกใจมาก เพราะโดนัทกลมๆที่มีน้ำตาลข้างล่างอะอร่อยมากเลยค่ะจริงถ้าไม่อิ่มจากเมื่อวานจะกินอันนี้ซะหน่อยนะตายนมแล้วก็กินกับธัญพืชแบบ healthy healthy